สวัสดีค่ะ มาถ่ายหิมะ ให้ดูนะคะ นี่ตกเมื่อคืนนี้นะคะ ตกเมื่อคืนนี้ แล้วก็ตอนเช้าก็ตกนะคะ ทุกคนดูนะคะ สวยมากเลยนะคะ ขาวนะคะ ทั่วเมืองเลย เป็นอะไรที่สวยมากๆนะคะ ก่อนคริสต์มาสนะคะทุกคน ตี๋มายก็เข้างานรอบบ่ายนะคะ ก็ กำลังเดินไปรอรถเมล์นะคะทุกคน <laughs> ขับรถไม่ไหวนะคะทุกคน มันง่ายสะดวกด้วยนะคะ ไม่ต้อง ยุ่งยากนะคะ ดูสิคะ โอ้โห เธอช่างสวยเหลือเกิน นี่นะคะ เมืองหนาวนะคะ โอ้ย ควันออกปากตุยๆพี่น้อง นึกสภาพไม่นั่นนะคะ ดูนึกภาพ มันจะสวยขนาดไหนนะคะ ที่ทำงานของเรานะคะ เราก็ใส่เสื้อผ้ามาเต็มที่เลยนะคะ มันจะเป็นมืดๆนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันค่ำเร็วนะคะ อันนี้แค่ บ่ายโมงครึ่งนะคะ บ่ายโมง 32นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน บ้านเรือนขาวหมด แต่สำหรับตี๋มาย ตี๋มายว่ามันสวยนะ คะ สวยนะคะ เห็นไหม รถก็จะเดิน รถเนี่ย รถเมล์จะเป็นรถเมล์รถยนต์นะคะ จะช้านิดนึง เพราะอะไร เพราะว่าถนนมันค่อนข้างจะลื่นด้วยนะคะทุกคน รถเมล์มานะคะ ตี๋มายชอบนะ ชอบหิมะ นี่นะคะทุกคน อู้ มันอยู่กับไอ้เนี่ย ถ้าถ่ายรูปเนี่ย มันจะสวยมากเลยนะทุกคน เห็นไหม เนี่ยเราก็ไม่รู้นะ เราชอบนะ ค่ะ คุณลุงนี่ก็อายุ เยอะแล้วนะ ไฮไฮ แข็งแรงอยู่เลยนะทุกคน อู้ ตรงนี้สวยมากๆเลยอะ โอ้ย สวยมากๆเลยนะคะ ไม่รู้นะ แต่สวยสำหรับเราอะ ใครไม่สวยเราสวยนะทุกคน ไปแล้วนะคะ เราจะต้องไปเจอคุณหมอ โอ้ย อะไรมันจะหนาวขนาดนี้ทุกคนเอ้ย ปะโถปะถัง กะละมังสอกแสกนะคะ <laughs> นี่แหละเขาเรียก เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือบักฮุ่งก็ยังมีบักโตนพี่น้อง <laughs> ไปค่ะ โอ้ย โอ้ยอันนี้สวยจังเลย เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะไหน สวยมากๆเลยทุกคน ไม่ชอบชอบมากๆเลย ไม่รู้นะเนี่ย เห็นไหม นี่นะคะ โอ้โห ไปค่ะทุกคน ตามภาษาผีบ้าของตี๋มายนะคะ อันนี้โอ้โห เสื้อเราก็ได้ แต่ยังเปิดไม่ได้นะคะ ยูนเราถึงจะเปิดได้ เราก็จะมีเสื้อ กันหนาวใหม่นะคะ โอ้ เสื้อเก่ายังเยอะใส่ก็ไม่หมด ที่ชอบก็คือตัวนี้แหละ ตัวสีดำกับตัวสีน้ำตาลนี่แหละทุกคน ชอบมากๆเลย มีเป็น10ตัวนะเขาชอบอยู่2ตัวแค่นี้ดูนะคะ ทุกคนมันขาวมากๆเลยนะคะ เราเนี่ยมันจะครึ้มๆนิดนึงนะคะ ทุกคน เราก็ได้แต่หวังนะคะ ทุกคนว่าเนี่ยนะคะ ต้นไม้นะคะ ก็ไม่ได้ตายนะ ต้นไม้เพียงแค่เขาหลับไหลช่วง winter เนี่ยนะคะ เขาหลับไหลนะคะ ทุกคนเขาไม่ได้ตายนะนี่โอ้ มองไกลๆนะสวยมากเลยนะคะ ผู้ใดว่างามข่อยงามเลยพี่น้อง คุณยายแกก็ไม่อยู่แล้วนะคะ บ้านหลังนี้แกก็ไปอยู่ โรงพยาบาลคนแก่แล้วนะคะ ทุกคน โอ้โหรถลาเขาขาวหมดเลยนะคะ อ้าวไม่ใช่รถเมล์นะโอ้ตกใจนึกว่ารถเมล์มา <laughs> เฮ้ยพี่น้องเอ๋ย ปาดมือข่อยแข็งโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวเด้อ โอ้ my god อ่ะ นี่นะคะทุกคน อุ้ย โอเคนะคะ อันนี้เขาทำถนนยังไม่เสร็จนะคะ เขาก็ว่าจะเร่งนะคะ ให้มัน เสร็จก่อนนะคริสต์มาสแต่คงไม่เสร็จหรอกเพราะว่ามันเยอะเนาะ นี่นะคะ ความเป็นอยู่ของ คนไทยในต่างแดนนะคะ ยังไงทุกคนนะคะที่อยู่ ในประเทศโนเวย์นะคะ ก็ให้มีสตินะคะ อย่าไปทับถมกันนะคะ เรื่อง <sighs> เขาจะว่าอะไรดีล่ะ ทุกคนก็น่าจะทราบดีเนาะ นะคะ ฝากไว้ให้คิดนิดนึง เราเป็นคนไทยนะคะ ด้วยกันนะคะ การให้เกียรติซึ่งกันและกันมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ไม่มีใครนะคะ เกิดมาไม่ผิดพลาดนะคะ ทุกคน ฉะนั้นเสียก็อย่าไป ทับถมเหยียบย่ำกันดูถูกกันบูเบอรี่กันนะคะ <laughs> ตีไม้กับเมื่อเราเด้อบาดนี่พี่น้องพูนะ โอ้โห อะไรมันจะสวยขนาดนี้ มีแดดนิดๆนะคะ ทุกคนนี่นะคะ เมืองหนาว เป็นเมืองในฝันของเรา นี่นะคะ ไปค่ะ เอ้า ป้ายรถเมล์ค่อยไปไหน ป้ายรถเมล์ค่อยไปไหนเนี่ย เขาจะไปยืนรอรถเมล์ทันเด้เนี่ยพี่น้อง หวายมาสร้างบาแทนวะนี่ <laughs> ข่อยสิไปรอตรงไหนล่ะบัดนี้รถเมล์ก็ได้ โอ้ ปะโถปะถัง จะถึง 8 นาทีไหมนะคะทุกคน ก็จะพยายามให้มันถึง 8 นาทีนะคะ ก็ยืนรอมันตรงนี้แล้ว โอ้ย เขาเอาป้ายรถเมล์ออกแล้วจะไปรอตรงไหนแล้วเนี่ย โอ้ my god โอ้ อ่ะ โอ้ ทุกคนดูสินะ เห็นไหม มันเป็นน้ำแข็งแล้วนะ เอารถเมล์มาแล้วนะคะทุกคน โอเคนะคะ